อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง ไว้แจ้งเตือนคลิปดีๆจากทางเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ญุ๋งญิ๋ง Channel นะคะ วันนี้น้องอิ๋วก็อยู่ที่บ้านควายแคระค่ะมื้อนี้นะคะ จะมารีวิวว่าถ้าสมมุติว่าผ่านมาทางจังหวัดมหาสารคามนะเราจะแวะไซต์ใดแน่นะคะน้องอิ๋วขอแนะนำนี่เลย บ้านควายแคระค่ะ และมื้อนี้นะคะบ่ได้มาผู้เดียวค่ะ มีพิธี มีพิธีกรคูณสุดหล่อนะคะมื้อนี้จะพามาเดินชมค่ะว่าบ้านควายแคระมีอย่างแน่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
นักใส่ครับ
พี่ยักษ์นะคะ นี่คือพิธีกรคู่น้องอิ๋วที่จะพาทุกท่านชมบ้านควายแคระในวันนี้ค่ะ วันนี้เข้าไปใส่ดีคะ ไปเบิ่งกันได้ก่อน
เป็นเพื่อน
เฮ้ยเบิ่งควาย โอ้ยเห็นจังไหนเขาจังสิโตซ้ำกันล่ะคะ <laughs> เนี่ยพิธีกร ไปเลยค่ะ ไปเลยไปเลย <laughs> วันนี้มีอย่างแน่ค่ะ พี่ยักษ์
เพื่อนเถอะ
มีควายแคระ ควายกับพี่ยักษ์อันไหนตัวใหญ่กว่ากันคะ ยังก่อ
ด้วย
กล้วย <laughs> อ่าอยู่นี่นะคะ บ้านควายแคระนะคะ เป็น เป็นร้านกาแฟนะคะแต่ว่ามีควายแคระก็เลยได้ตั้งชื่อว่าบ้านควายแคระนี่นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะเข้ามาเบิ่งควายก่อนนะคะ นี่คือควาย พี่ยักษ์มีอะไรอีก
ใครไม่สิครับ
ยังเกาะ
ใคร
โอ้วันนี้มาถ่ายมิวสิกนำ มิวสิกเพลงหยังอ่ะ
อัน รักอัน กบ
<laughs> เมื่อวานอะกบ
เรามา
<laughs> วันนี้พี่อยากมาถ่าย มิวสิกวิดีโอนะคะ ผู้ว่าหนักกบนี่ทีมงานค่ะ
เลี้ยวเบิ่งหน้าว่าแม่นกบนะกบนะกบ
นักกบนักกบเนี่ยนักกบเนี่ยผู้บ่าวนักกบนะคะนักกบ <laughs> เออนักกบจริงๆนะคะ อ่า
บ่ได้ตั้งเฮ็ดเครื่องกบดิ
และนี่คือร้านกาแฟนะคะ ข้างในคือสวยงามมาก เดี๋ยวเราจะพาไปชมร้านกาแฟกันค่ะ มีเสื้อเป็นของที่ระลึกด้วยนะคะ เสื้อตัวเท่าไหร่เหรอคะ เสื้อตัวละร้อยเก้าเก้านะคะ อยู่นี่เป็นเสื้อขอบคุณที่มาเยือนกาแฟบ้านควายแคระนะคะ และนี่นะคะก็คือ หัวกะโหลกของควายที่ชื่อว่าเจ้าบุญเลิศนะคะ เจ้าใหญ่เชียงยืน ซึ่งเป็นควายที่แสดงหนังเรื่องบางระจันค่ะ ซึ่งเป็นควายไทยในตำนานผู้มีเขายาว สามเมตรยี่สิบแปดเซนนะคะ แล้วก็เสียชีวิตตอนอายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะน้องอิ๋วกับพี่ยักษ์ต้องลาไปก่อนนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ผ่านไปผ่านมาทางอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะคะ สามารถแวะชมแวะเที่ยวนะคะ บ้านควายแคระนะคะ บ้านกาแฟควายแคระนะคะ สามารถมาได้มื้อนี้น้องอิ๋วและกาพี่ยักษ์ขอลาไปก่อน ฝากกดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปดีๆจากน้องอิ๋วนำนะคะพี่ยักษ์ลาหน่อย
สวัสดีครับ
มีอะไรจะพูดไหมคะ
ฝากฝากเรื่องตัวไปนะครับ
ไอช่องอะไรนะ ญุ๋งญิ๋ง Channel
ครับ
เอาพูดฝากช่องญุ๋งญิ๋ง Channel หน่อย
ฝาก ช่องยูทูบ หญิง Channel นะครับ
เอ๊ <laughs> บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายก่อน